เอาเนาะสบายดีทุกคนเนาะอ่ามื้อนี้ข้าพเจ้าก็สิมาอ่าพาเบิ่งว่าแต่ละมื้อว่าเฮาเฮ็ดหยังแด่เนาะว่ากักโตข้าพเจ้าหาก็ลุกเวียงจันทน์มาฮอดอ่า หัวพันนี่มาฮอดเวียงไชอยู่ศูนย์กักโตเวียงไชนี่เนาะแล้วข้าพเจ้าก็ออกมากักโตได้สามมื้อแล้วสามมื้อกับมื้อนี้มากักโตสิบสี่มื้อมาจากบ้านเขียวเนาะถ้าว่าไผมาจากบ้านแดงก็สิได้กักโตประมาณยี่สิบเอ็ดมื้อเนาะโอเคแล้วเราสิพาไปเบิ่งเลยจักหน่อยสิอาบน้ำเนาะเราไปเบิ่งตัวนี้ยังมีอันพวกมานำกันหั้นนะเขายังเก็บผักเก็บหญ้าเนาะโอเคเราไปเบิ่งนำกันเลยว่าเป็นจั่งใดเนาะตอนนี้ฝนตกแล้วเรากำลังจะแล่นไปเซาก่อนฝนตกความแรงเปียกตากองอาบเลยบ่เก็บอาบเนาะไปเอาเครื่องมาอาบน้ำก่อนเก็บเจียอันไปเอาผ้าอาบน้ำเก็บอาบน้ำเพราะว่าค่ำยานหนาวแฮงบ่นอนฮะนี่จับเอาอันนี้ตอนนี้ฝนตกแฮงเก็บอาบอันนี้เป็นบ่อนอาบของเรานี่เห็นยังบ่นั่นเมืองเวียงไชสถานที่มั่นการปฏิวัติลาวเนาะอันนี้เนาะอาหารพอเพียงส่ำสิกินยอดใบกระถินมาลวกจ้ำแจ่วสบายบ่ย้านตายแล้ว <laughs> จะปิดแม่
หนาว
น้องสลิปอาบไหม
มาอาบใช่ไหม
นี่จะอาบมีมีวันต่างกองนี่นะอาบ
กงใหม่พี่ดิ
ซอกส่งตัวหนุ่มเก็บอาบน้ำเอาเครื่องอาบน้ำกักโตนี่คนหนึ่งอาบถ่าเอ้ยเปียกบ่ จะตั้งกล้องต้นไม้ เกือบลัด จับไว้อี้ไม่อะ เมื่อกี้นี่ไปเอาอัน ผ้าเช็ดโตมา ลืม ลืมเลยเรียนไปเอามาเมื่อกี้นี่ อาบตากฝนฝนตกสาดๆอยู่เนาะ ของฝนแห้ง โอเคเนาะตอนนี้เราก็อาบน้ำแล้วไปที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เรากำลัง จะไป ทาของทาฟอนก่อน ฝนตกแห้ง นี่ ฝนตกค่อนแห้ง นี่ เมื่อกี้ก็ อาบน้ำตากฝน บนทางหน้านี่เป็นหนองสวงเหือของเมืองเวียงไช นี่ อากาศดีเย็น อาบน้ำเกือบบ่ได้เลย ตอนนี้กำลังมาทาครีม เนาะ
เข้าระบบไว้นะก็ต้องเฮ็ดไว้
ทาลิป
เอามาไง เฮ็ดไว้ เดี๋ยว เออ
บ่มี แก้วเยี่ยมเนาะ ในเบิ่งนำโทรศัพท์ แท้มันมีครีมอันนึงอีกเพราะว่า ใส่กลางคืนแล้วฮอด ตอนกลางคืนแล้วจั่งอันนั่นอีก จั่งล้างหน้าอีกเทื่อหนึ่ง แล้ว ก็ใช้ง่ายๆ สิบ่กิน อากาศหนาวเนาะได้นุ่งเสื้อยาว เสื้อยาวป้องกันเอาไว้จักหน่อยเป็นหวัดยังหายซ้ำบ่ได้รีดเสื้อ มันจะย่อๆไปเนาะยามกักตัวซื่อๆอืมแล้วส่วนคลิปนี้ อี พี นี้แล้วเราสิหยุดเพียงส่ำนี้ก่อนแล้วฮอดเวลาแต่งกินกินข้าวแล้วเราจั่งสิถ่ายให้เบิ่งอีกเนาะแล้วติดตามไปเบิ่งนำกันเลยฝากติดตามแหน่ไปเบิ่ง อี พี สองนำกันเลยเนาะอย่าลืมติดตามเนาะโอเค